ค่ะ ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ มื้อนี้เบิกทรัพย์กะมีเรื่องเว้าสู่ฟัง ซื้อเลขซะแล้วเมื่อคืนนี้ อันนี้เฉพาะคนมักหยิบลอตเตอรี่เนาะ เมื่อวานนี้ก็ลงให้เบิ่งแล้ว ไปหยิบลอตเตอรี่มา ไปหยิบลอตเตอรี่มาเนาะค่ะ มาฝันดีเมื่อคืนได้ว่าเสี่ยงเบิ่งกันนะ คันฝันดีนั่น ก็ขอให้ คันมันสิออกในนี่ ให้ได้ฝันดีว่าซั่น เมื่อวานนี้ไปซื้อมา มี 2538 เบิกทรัพย์ตัดเอา 538 38 89 86 58 แล้วก็กัน 37 เนาะ ไปซื้อ แต่ว่าซื้อแค่สี่คู่เด้ เมื่อวานนี้ปล่อยไปเลขฝัน แต่ว่าก็เลยไปซื้อแค่สี่คู่ มาเสี่ยงเลขเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดว่าซั่นเถาะ ไปเสี่ยงไปหยังคือซื้อ 2538 คือเบิกทรัพย์ฝันว่าได้หลงเข้าไปในเมืองโบราณ ในฝันหั้นนะ เมืองโบราณ เพิ่นได้ว่ามันบ่แม่น พ.ศ. ที่โตอยู่ เพิ่นว่า มันคนละ พ.ศ. ว่าซั่น เอ้า คนละ พ.ศ. แล้วข้อยอยู่ พ.ศ. ปัจจุบัน คุณยายอยู่ พ.ศ. ใดว่าซั่น ไปพ้อยายเฒ่าเนาะ ยายเฒ่าก็ยืนอยู่ในป่าอยู่กกไม้ เพิ่นได้ว่าอันบ้านเมืองเฮานั่นอยู่ในปี พ.ศ. 2538 เพิ่นว่า ปี พ.ศ. 2538 ก็เลยมาจับเล่นเอาในสี่โต แล้วก็มาฝันรอบหนึ่งว่าเด็กน้อยผู้ชายถือปืน มีแต่ปืนของแท้ว่าซั่น ก็ตรงกันใน พ.ศ. ที่ฝันเนาะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ไปซื้อแขนๆ เด้ บ่ได้ทันได้ซื้อเบิดอยู่ แต่ว่าบอกหมู่น่ะ 2538 คันตัดเล่นก็ 253 538 38 89 86 58 กัน คือว่าย้านมันลง 37 เบิกทรัพย์มัก 38 ที่สุด เพราะว่าเป็นอายุเนาะค่ะ ครบรอบอายุเนาะค่ะ ก็เลยมักพิเศษ ก็เลยซื้อเบิ่งกันนะว่าซั่น โทรไปซื้อซั้นแหล้วเมื่อคืนนี้ พอโทรไปซื้อ ก็นอนค่ำคืน กลางคืนมาก็นอน นอนหลับ ปรากฏว่าซื้อเลขแล้วฝันดีดี ฝันว่าไปร้านอาหารแห่งหนึ่งจักอยู่ไส ไปนั่งกิน ที่แรกก็กินกับครอบครัว บาดนี้โอปอละเอิ้นหมู่มา หมู่ละมาว่าซั่น เต็มไปหมด จนได้เอาโต๊ะมาต่อกัน คนมาหลาย ปานนั้นก็บ่พอ ยังได้มาอยู่แถวสองแถวสาม ป๊าดว่าซั่น เบิกทรัพย์ก็เลยกินคักเมื่อคืนนี่ อาหารนี่เต็มโต๊ะไปหมดเนาะค่ะ สี่คู่นี้สิเป็นตัวใด เดี๋ยวฟังให้จบเนาะค่ะเนาะ อาหารเต็มโต๊ะ กินจนว่าเบิกทรัพย์ก็อิ่ม สุดท้ายหมู่เลยเหลียวเห็น หมู่อิ่มจนจิ้มแข้วไปเบิดล่ะ บาดนี้สิได้คิดเงิน บาดนี้ เพิ่นก็เลยถามเบิกทรัพย์ว่า จ่ายเงิน เบิกทรัพย์เด้อ โอปอคือเอิ้นคนมาหลายแท้ สิบ่เบิดเงินหลายปะโธ่บ่ ว่าซั่น แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก ถืกเลขอยู่ เลยว่าจั่งซี้เนาะ ในฝันหั้นนะ ก็เลยว่าเจ้าของนี่ฝันดีฝันหมาน <coughs> ก็เลยว่าโชคใหญ่สิมาบ่ คือฝันดีแท้ซั้นเด้ งวดนี้ เพราะว่าบ่ได้กินผู้เดียว เอาง่ายๆว่ากินเบิดบ้านเบิดเมืองเอาโลด ชุดก่อนน่ะก็ฝันเด้ ฝันว่าได้เลี้ยงคน เป็นหยังคือได้เลี้ยงแต่คน แต่ว่าก็บ่แน่เนาะ ถืกเลขงวดนี้ อาจสิบวงสรวงก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่าบ่ทันได้บวงสรวงอยู่ เริ่มปีใหม่มา อาจสิบวงสรวงก็ได้ <coughs> ก็ชุดนี้ เป็นรัฐบาลไทยนะคะ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ขอให้ถืกสามโตเด้อ เบิกทรัพย์อยากถืกสามโต มันจั่งได้หลายเนาะ เอฟซีมักตัวใดคอมเมนต์มาได้เนาะค่ะ เนาะพี่น้อง ผู้ใดฝันดีหรือว่าตรงกับเบิกทรัพย์ก็บอกได้เด้อค่ะ จะมีชุดเน้นอยู่สี่คู่เนาะค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้ เดี๋ยวสิเน้นอีกหางหนึ่งก่อน <coughs> เมื่อวานนี้ไปคุ้มแล้วเขาซื้อเลขตัวนี้หลายเมื่อวานนี้ เอา เดี๋ยวแอดจะวงกลมไว้ค่ะ แต่ว่าก็มัก 38 คือเก่า เพราะว่าอายุเจ้าของบ่ทันได้ออก เดี๋ยวจะให้ดูชุดเต็มๆแล้วก็ชุดเน้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้งบน้อย ทุนน้อยงบน้อย สิจัดงบน้อยไว้ให้สำหรับผู้บ่มีทุน แต่ว่าก็อยากตามมาส่งเบิกทรัพย์ส่งฝันดีอยากตามว่าซั่น สิมีอยู่นี่ล่ะ ให้เลือกซื้อ สี่หาง สามตัวสิตัดให้หางเดียว ชุดเน้น ชุดเน้นนี่สิเขียนเป็นตัวหนังสือสีแดงเนาะค่ะ เพราะว่าแดงจึ่งขึ่งมันมักออกว่าซั่น เอฟซีว่า จะวงตัวที่หางเดียวคือ 3883 เหมือนเดิม แต่ว่าเบิกทรัพย์สิซื้อนำซุงวดล่ะ ฝันดีหลาย ฝันได้เป็นโตปานนี้มาบอกเป็นโตเนาะ ซุเทื่อได้ตีเอาเนาะ สินำซุงวดซุงวดล่ะนี่ จนกว่ามันสิออก ต้องซื้อหลายโตเปลืองงบเนาะพี่น้อง สามตัวชอบ 538 เนาะค่ะ สิวงตัวเน้นไว้ คนงบน้อย เป็นจั่งใดเนาะ ฝันคือเบิกทรัพย์บ่ คอมเมนต์ได้เด้อค่ะเด้อ คันแม่นฝันตรงกัน หรือว่าเป็นตาคือบ่งวดนี้เนาะ เป็นตาเข้าตากรรมการบ่ เฮาบ่ฮู้ดอกว่าเลขสิออกตัวใดเนาะ ผู้หมุนอยู่บางกอก คันเพิ่นหมุน สาธุให้หมุนถืกเลขผู้ข้าก็พอแล้ว งวดนี้ ให้มันออกอยู่ในเลขผู้ข้านี่เด้อ อย่าได้ไปไสเด้อ ปู่ย่าเหยียบไว้เด้อ ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขนำกัน ค่ะ อันนี้ชุดเต็มที่ปล่อยไปเมื่อวานคือชุดนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยซื้อ ปล่อยบ่ปล่อยซื้อได้ซื้อ เมื่อคืนนี้ลองซื้อเบิ่งก่อน ฝันดีสิเว้าสู่ฟังว่าซั่น ฝันดีอีหลี เลี้ยงคนคักเลี้ยงคนแน่เนาะค่ะเนาะ งวดนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะคะ ชอบจั่งค่อยตาม บ่มักก็ผ่านเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะคะ โอ้ย แมวก็จะแม่นเด้อ มื้อนี้เขามากวนแม่มื้อนี้ อันนี้งบน้อย งบน้อยต่อยหนักเนาะ ผู้ใดมักงบน้อยจ้า ผู้ใดมักงบน้อยมีให้เนาะค่ะ แต่ว่าฝันอีหลีแข็งๆ ก็คือตัวนี้ ไปตำลาวตำไทยได้เนาะค่ะ นี่คือตัวนี้คือว่าแข็งๆ ชุดเต็มเนาะค่ะ ก็แล้วแต่เฮามัก แต่ว่าชุดงบน้อยอยู่หน้านี้เนาะค่ะ เบิกทรัพย์สิจัดงบน้อยไว้ ชุดนี้ล่ะที่เบิกทรัพย์ซื้อแล้วฝันดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นแนวทาง ชอบจั่งตามเด้อพี่น้อง